พุ่งเข้า 53 จังหวัดวันแรก อีสานตะวันออกแรง กลางเหนือรับฝน พายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าบางพื้นที่พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันอังคารที่ 26 มีนาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา จากในชุดนี้นะคะ 26 ถึง 29 มีนาคม และในด้านของภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รวมถึงแจ้งเตือนฝนในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า 10 วันล่วงหน้า จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ซึ่งคาดว่าในด้านของพายุฤดูร้อนชุดนี้ จะเริ่มขึ้นจากวันที่ 16 มีนาคมคือในวันนี้นะครับ ซึ่งจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อน ซึ่งในบางพื้นที่ในขณะนี้ทั้งภาคอีสานภาคตะวันออก ก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้วบางพื้นที่นะครับ บริเวณพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร สุรินทร์ รวมถึงอำนาจเจริญ และสปป.ลาวก็มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาบางพื้นที่ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ก็เป็นจุดเล็กๆที่มีฝน รวมถึงบริเวณพื้นที่ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ก็มีฝนบริเวณพื้นที่ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี รวมถึงบริเวณจังหวัดตราด ก็มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งในวันนี้ก็เช่นกันเฝ้าระวังพื้นที่ที่จะมีฝนจากพายุฤดูร้อนเข้ามา 26 มีนาคม 2567 บริเวณพื้นที่จังหวัดอุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อุดรธานี อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ พระนครศรีอยุธยา อ่างทองรวมถึงสิงห์บุรี ส่วน 27 มีนาคมในวันพรุ่งนี้ เน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เลย เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ร้อยเอ็ด มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี รวมถึงราชบุรีและเพชรบุรี ส่วน 28 มีนาคม 2567 ส่วนใหญ่จะเน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด 29 มีนาคม 2567 เน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดสกลนคร นครพนม อำนาจเจริญ ยโสธร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ จันทบุรี และตราด ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ระวังพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามาได้บางพื้นที่ ซึ่งในด้านของบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมเข้ามา ดังนั้นจะมีอากาศร้อนเดิม อากาศร้อนสะสม บวกกับจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่จะพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง จากทะเลอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน และจะมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมจากประเทศจีน ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงทะเลจีนใต้ ซึ่งลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาทำให้มีพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามาได้บางพื้นที่ ส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน ส่วนฝุ่นละอองระยะนี้ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบน การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูง เนื่องจากลมที่พัดเข้ามาปกคลุมมีกำลังอ่อน การระบายอากาศไม่ดี ภาคเหนือ ในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ 26-27 มีนาคม 2567 จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 17-23 องศาและสูงสุด 36-40 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 อากาศร้อนและมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากบริเวณพื้นที่ จังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร กาฬสินธุ์ อุดรธานี สกลนคร นครพนม บึงกาฬและหนองคาย อุณหภูมิต่ำสุด 18-26 องศาและสูงสุด 37-39 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณพื้นที่ จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทองและสิงห์บุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาและสูงสุด 38-41 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณพื้นที่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาและสูงสุด 34-38 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศาและสูงสุด 35-39 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร นครศรีธรรมราช ยะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาและสูงสุด 33-37 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวันฝนร้อยละ 10 ส่วนมากระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาและสูงสุด 36-38 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตรห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ